อันยองสวัสดีครับทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่ move on จากนักแสดงหนุ่มตี๋ จากซีรีส์ที่เพิ่งจบไปหมาดๆและอยากรู้จักกับเขามากขึ้น วันนี้นะครับโอติ่งป้ายยา ขอเสนอ เส้นทางของนักแสดงเกาหลีระดับโลกชเวอูชิก เรื่องราวน่าสนใจของเขาจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย ล่าสุดเขาได้รับบทนำในซีรีส์เรื่อง Our Beloved Summer ร้อนนั้นเรารักกัน ประกบคู่กับคิมดามี สามารถรับชมได้ทาง NETFLIX ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องโอติ่งนะครับ
Tell you a million tiny things that you have never known.
ชเวอูชิกเกิดวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ที่โซล เกาหลีใต้ ปัจจุบันเป็นนักแสดงสังกัดค่าย Management Soup ค่ายเดียวกันกับนักแสดงดังหลายคน เช่น แบซูจี ซอฮยอนจิน กงยู กงฮโยจิน นัมจูฮยอก นัมจีฮยอน จองยูมี จอนโดยอน และคิมแจอุก เป็นต้น ชีวิตของเขาในวัยเด็ก ในตอนที่เขาอยู่ชั้นประถม ห้า เขาได้ย้ายไปอยู่ที่แวนคูเวอร์ แคนาดา ตามครอบครัว โดยใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นกว่า สิบ ปี อูชิกได้เข้าเรียนที่ Pine Tree Secondary School โดยเขาได้มีชื่อภาษาอังกฤษว่า เอ็ดเวิร์ด หรือชื่อเล่น เอ็ดดี้ และต่อมาในปี สองพันสิบเอ็ด เขาได้เข้าศึกษาต่อที่ Simon Fraser University สาขาศิลปศาสตร์ แต่หลังจากที่เรียนได้เพียงปีเดียว ครอบครัวของอูชิกได้ย้ายกลับมาอยู่ที่เกาหลี อูชิกในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี มีความสนใจในเรื่องของการแสดง และงานในวงการบันเทิง แฟนสาวของเขา ณ ขณะนั้นได้สมัครออดิชั่นแบบออนไลน์ให้เขา ก่อนที่เขาจะผ่านการออดิชั่น จึงได้ขอพ่อแม่กลับมาที่เกาหลี และศึกษาต่อที่มหาลัยชุงอัง สาขาวัฒนธรรมศึกษา ซึ่งในช่วงเวลานั้นเอง เขาได้อยู่กับค่าย เจ วาย พี Entertainment เขาเริ่มต้นงานแสดงครั้งแรกในปี สองพันสิบเอ็ด จากหนังสั้นเรื่อง Etude Solo จากนั้นก็ได้รับบทเป็นพระเอกตอนเด็กจากซีรีส์ย้อนยุคเรื่อง The Duo ต่อด้วยการไปเล่นซีรีส์คอมเมดี้ครอบครัวตอนยาวในเรื่อง Living in Style โดยได้รับบทเป็นนาจูรา ก่อนที่ได้เล่นซีรีส์ย้อนยุคอีกหนึ่งเรื่องคือ Deep Root ทรี ที่นำแสดงโดยฮันซอกยู ซงจุงกิ จางฮยอก และชินเซคยอง ก่อนที่ต่อมาเขาจะได้รับบทการแสดงนำเรื่องแรก ผ่านซีรีส์สืบสวนสอบสวนเรื่อง Special Affairs Team สิบ โดยได้รับบทเป็นพักมินโฮ เด็กใหม่ของหน่วยปฏิบัติการพิเศษ สิบ ซึ่งเป็นหน่วยอาชญากรรมรุนแรง โดยได้แสดงในซีซั่นสองต่อด้วยในปี สองพันสิบสาม ในปี สองพันสิบสอง เขาได้แสดงสมทบในซีรีส์เรื่อง Rooftop Prince โดยรับบทเป็นโดชีซาน อดีตขันทีที่กลายเป็นเด็กหอนางโลม ก่อนได้กลายเป็นหนึ่งในผู้ติดตามของอีกัก องค์รัชทายาทที่หลงยุคจากโชซอน เข้ามาอยู่ในกรุงโซล ในขณะที่พวกเขากำลังตามหาความจริงเรื่องการตายของพระชายา ก่อนจะถูกกลุ่มคนร้ายตามล่า จึงตัดสินใจกระโดดข้ามหน้าผา พร้อมกันนั้นก็มีจันทรุปราคาเกิดขึ้นพอดี จึงได้ปรากฏตัวที่ห้องใต้หลังคาของพักฮาน เรื่องราวจะเป็นยังไง สามารถไปหารับชมได้ทาง Viu และ NETFLIX ในปีเดียวกันนั่นเอง อูชิกก็ได้แสดงซีรีส์ซิทคอมตอนยาวกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ตอน เรื่อง Shut Up Family โดยรับบทเป็นยอลอูบง หนึ่งในสมาชิกของครอบครัวตระกูลยอล ในปี สองพันสิบสาม เขาก็ได้แสดงซีซั่นสองของ Special Affairs Team สิบ และในปีนี้เองที่เขาได้ประเดิมงานแสดงภาพยนตร์ โดยเล่นบทสมทบเรื่อง Secretly Greatly ภาพยนตร์ที่นำแสดงโดยคิมซูฮยอน โดยอูชิกได้รับบทเป็นยุนยูจุน น้องชายของยุนยูรัน ที่รับบทโดยพักอึนบิน ต่อมาก็ได้รับเชิญในภาพยนตร์เรื่อง The Flu ที่นำแสดงโดยจางฮยอก และพักซูแอร์ ก่อนที่ได้รับเชิญในซีรีส์อีกหนึ่งเรื่องคือ Who Are You สอง ตอน ในปี สองพันสิบสี่ อูชิกได้รับบทนำครั้งแรกกับภาพยนตร์เรื่อง Set Me Free โดยเขารับบทเป็นยองแจ พระเอกของเรื่อง เด็กหนุ่มที่ได้เติบโตที่บ้านพักสถานสงเคราะห์เด็กไอแซค เพราะพ่อของเขามีลูกตั้งแต่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ เมื่อยองแจอายุครบ สิบหก ปี และได้เรียนอยู่ชั้นมัธยมปลายแล้ว ก็ถึงเกณฑ์อายุที่เขาต้องออกจากที่นี่แล้ว แต่ว่าเขาไม่อยากกลับไปหาพ่อของเขา เขาต้องการอยู่ที่นี่ต่อ จึงได้โกหกว่าอยากจะเป็นบาทหลวง แม้ว่าเขาเป็นคนที่ไม่เชื่อในพระเจ้า และคิดว่าต้องพึ่งพาตัวเองเท่านั้น เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ ไปหารับชมกันได้ เรื่องนี้ยังทำให้อูชิกได้รับรางวัลแรกในฐานะนักแสดง โดยได้รับรางวัลนักแสดงชายแห่งปีจากปูซาน International Film Festival และรางวัลนักแสดงชายหน้าใหม่จากหลายงาน ไม่ว่าจะเป็น Blue Dragon Film Awards Wild Flower Film Awards และ Korean Association of Film Critics Award ในปี สองพันสิบสี่ นี้ เขายังได้เล่นซีรีส์อีก สาม เรื่องคือ ไปได้รับเชิญในเรื่อง You Are All Surround บทสมทบจากเรื่อง You Are My Destiny ซีรีส์ที่แสดงนำโดยจางฮยอก จางนารา และชเวจินฮยอก โดยเขารับบทเป็นอียง น้องชายต่างแม่ของอีกอน พระเอกของเรื่อง และก็ได้เล่นบทสมทบอีกหนึ่งเรื่องคือ Pride and Prejudice โดยรับบทเป็นอีจางวอน ในช่วงปลายปี สองพันสิบสี่ อูชิกก็ได้มีผลงานภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องคือ Big Match ที่รับบทนำโดยอีจองแจ ชินฮักยุน โบอา และอีซองมิน โดยเขารับบทเป็นแฮกเกอร์อัจฉริยะ กูรู ต่อมาปี สองพันสิบห้า เขาได้รับบทนำในซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้เรื่อง Hogu's Love โดยได้ประกบคู่กับ ยู อี After School เรื่องราวของคังโฮกู ชายหนุ่มสุดใสซื่อ และออกจะซื่อบื้อตามชื่อ เขาเป็นผู้ช่วยนักเขียนการ์ตูนที่มีรักแรกและรักเดียว โดยได้แอบชอบโดฮี นักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติที่ได้เหรียญเงินเอเชียนเกม และก็เป็นได้แค่ที่สองมาตลอด เรื่องราวของทั้งคู่จะลงเอยยังไง ลองไปหาดูกันได้นะครับ และยังมีซีรีส์เรื่อง My Fantastic Funeral ซีรีส์พิเศษ สอง ตอนที่ได้รับบทนำร่วมกับคยองซูจิน ในบทบาทของพักดงซู เรื่องราวของจางมีซูที่กำลังจะตายด้วยโรคเนื้องอกในสมอง เธอได้มาเจอกับดงซู ชายหนุ่มเพื่อนร่วมโรงเรียนที่เคยถูกเธอปฏิเสธ และเขาก็กำลังจะตายในไม่ช้า เพราะว่าดงซูเคยได้รับการผ่าตัดปลูกถ่ายหัวใจ ทางเดียวที่จะรอดตายได้ก็คือการได้รับหัวใจใหม่ เรื่องราวของคนสองคนที่กำลังจะตายจะจบลงยังไง ไปหาดูเรื่องนี้กันได้นะครับ ในปี สองพันสิบห้า นี้ เขายังได้แสดงหนังเรื่อง In the Room หนังเรท อาร์ สัญชาติฮ่องกงและสิงคโปร์ รวมถึงได้ไปแสดงเว็บซีรีส์อีกหนึ่งเรื่อง Dream Night ที่ไปเล่นแบบรับเชิญ ก่อนที่เข้าสู่ปี สองพันสิบหก เขาได้เป็นที่รู้จักเป็นวงกว้างมากขึ้นในระดับนานาชาติกับการรับบทในภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ที่ปลุกกระแสซอมบี้เกาหลีในเรื่อง Train to Busan โดยเขารับบทเป็นมินยองกุกนักเบสบอลมัธยมปลาย ซึ่งหนังเรื่องนี้ก็ประสบความสำเร็จอย่างมาก ทำรายได้ไปกว่า เก้าสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในปีต่อมา เขาก็ได้แสดงภาพยนตร์เรื่อง อกจา ซึ่งเป็นการร่วมงานกันครั้งแรกของเขากับผู้กำกับบงจุนโฮ โดยเรื่องนี้แสดงนำโดยอันซอฮยอน พร้อมด้วยนักแสดงระดับฮอลลีวูดไม่ว่าจะเป็นทิลดา สวินตัน พอลดาโน เจค กิเลนฮอล และลิลลี่คอลลินส์ เป็นต้น โดยอูชิกได้รับบทเป็นคิมอูชิก คนขับรถบรรทุกของมิรันโดคอร์ปอเรชั่น หนังเรื่องนี้ได้ปล่อยให้รับชมทาง NETFLIX อีกด้วย ใครไม่ได้ดูสามารถไปหาดูกันได้นะครับ ในปี สองพันสิบเจ็ด เขายังได้แสดงซีรีส์อีกสองเรื่องคือ เรื่องแรก Fight for My Way ที่แสดงนำโดยพักซอจุน คิมจีวอน อันแจฮง และซงฮายุน โดยได้ไปเล่นแบบรับเชิญในบทบาทของพักมูบิน เพื่อนสมัยเรียนของดงมัน พระเอกของเรื่อง ปัจจุบันเป็นหมอที่แอบชอบแอรานางเอกของเรื่อง และอยากจะคบกับนางเอก สามารถหาดูเรื่องนี้กันได้ทางวิวและ NETFLIX และอีกหนึ่งเรื่องในปี สองพันสิบเจ็ด The Package ที่ได้แสดงนำร่วมกับจองยงฮวา ยุนพัก และอียอนฮี เรื่องราวนำมาโดย ยุนโซโซ สาวชาวเกาหลี ที่ทำงานเป็นไกด์ให้นักท่องเที่ยวเกาหลีในฝรั่งเศส โดยเธอได้พบเจอกับนักท่องเที่ยวแต่ละคนที่มีเรื่องราวต่างกันออกไป โดยอูชิกรับบทเป็นคิมคยองแจ เขาได้คบกับแฟนสาวมานานกว่า สิบ ปี ในระหว่างการท่องเที่ยวก็เกิดเรื่องราวมากมาย ที่ทำให้พวกเขารู้จักและสนิทกันมากขึ้น สามารถไปหารับชมเรื่องนี้กันได้นะครับ และต่อมาเขาได้แสดงมินิซีรีส์คอมเมดี้เรื่อง The Boy Next Door โดยได้แสดงร่วมกับจางกียง สำหรับใครที่กำลังหาซีรีส์ตลกคลายเครียด ต้องไม่ควรพลาดเรื่องนี้ เรื่องราวของสองหนุ่ม พักกยูแท และซองกีแท ทั้งคู่เรียนมหาลัยเดียวกัน และได้มาอาศัยอยู่ห้องติดกัน วันหนึ่งก็มีเหตุการณ์ที่ห้องของกยูแท ไฟฟ้าลัดวงจร ทั้งคู่จึงได้มาอาศัยอยู่ด้วยกันเป็นรูมเมทชั่วคราว เรื่องราวสุดวุ่นวาย ตลก และเนื้อเรื่องที่โดนใจสาววาย จะเป็นยังไงต่อไป สามารถหาดูเรื่องนี้กันได้ทางช่อง YouTube Dingo Studios ในปี สองพันสิบแปด อูชิกได้มีผลงานภาพยนตร์ถึง สี่ เรื่อง เรื่องแรกไปโผล่รับเชิญสั้นๆในเรื่อง Golden Slumber และต่อมาก็ได้รับบทนำในภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้ย้อนยุคเรื่อง The Princess and the Matchmaker โดยแสดงนำร่วมกับอีซึงกิ ยอนอูจิน ชิมอึนคยอง คิมซังคยอง และคังมินฮยอก เรื่องราวขององค์หญิงซงฮวาที่ต้องสมรสกับราชบุตรเขย เพื่อดวงชะตาของบ้านเมืองที่เกิดวิกฤตแล้งครั้งใหญ่ ฝนไม่ตกทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนมาก โดยอูชิกได้รับบทเป็นนัมชีโฮ หนึ่งในแคนดิเดตที่จะเป็นพระสวามี ภายนอกเขาดูเป็นคนสุภาพ นุ่มนวล จิตใจดี แต่จริงๆแล้วกลับเป็นคนที่โหดเหี้ยม อารมณ์ร้อน และพร้อมใช้ความรุนแรง สามารถหารับชมเรื่องนี้กันได้นะครับ เรื่องต่อมา The Witch Part วัน The Subversion ภาพยนตร์แอคชั่นแฟนตาซีที่เป็นการร่วมงานกันครั้งแรกของเขาและคิมดามี เรื่องราวเริ่มต้นจากห้องแลบทดลองแห่งหนึ่งได้มีเด็กสาวหลบหนีออกไปได้ เด็กสาวคนนั้นหนีไปหมดสติที่ฟาร์มของสองสามีภรรยาคู่หนึ่ง และได้ช่วยเธอที่ไม่มีความทรงจำโดยรับเลี้ยงเธอเป็นลูก สิบ ปีผ่านไป เธอได้ใช้ชื่อว่ากูจายุน เธอใช้ชีวิตปกติเหมือนเด็กสาวทั่วไป ไปเรียนหนังสือ ช่วยงานพ่อแม่ แต่แล้วครอบครัวของเธอก็ประสบปัญหา เรื่องการเงิน เธอจึงตัดสินใจไปประกวดร้องเพลงตามคำแนะนำของเพื่อนสนิทโดมยองฮี เพื่อได้นำเงินรางวัลไปช่วยเหลือครอบครัว เมื่อเธอได้ผ่านการออดิชั่นรอบแรก เธอได้นั่งรถไฟเพื่อเข้าเมืองไปแข่งขันในรอบสุดท้าย แต่แล้วก็ได้มาเจอกับชายแปลกหน้าที่ได้มาตีสนิทและเหมือนจะรู้จักกับจายุน ส่วนในเรื่องจะเป็นไงต่อไปนั้น โอติ่งไม่อยาก spoil ต้องไปหารับชมกันนะครับ สามารถรับชมได้ทาง ไอชีอี ภาพยนตร์เรื่องต่อมา มอนสตรัม พันอสูรกาย ภาพยนตร์แฟนตาซีย้อนยุค เรื่องราวเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ระหว่างรัชสมัยของกษัตริย์จุงจง ที่โรคระบาดกำลังแพร่กระจายในโชซอน และมีอสูรร้ายที่สร้างความหวาดกลัวให้กับประชาชน กษัตริย์จุงจงจึงต้องการทหารฝีมือดีไปสืบหาความจริงเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดตัวนั้น เขาจึงได้ส่งบัณฑิตฮอ ซึ่งรับบทโดยชเวอูชิกให้ไปตามตัวยุนกยอม อดีตทหารองครักษ์ฝีมือดีที่ตัดสินใจมาใช้ชีวิตเรียบง่ายกับลูกสาวมยอง และมือขวาคนสนิท ซังฮาน เรื่องราวของปฏิบัติการตามล่าอสูรร้ายจะเป็นยังไง จะสนุกดูเดือดแค่ไหน ลองไปหารับชมกันได้นะครับ เข้าสู่ปี สองพันสิบเก้า ชเวอูชิกก็ได้แสดงภาพยนตร์อีก สาม เรื่อง เรื่องแรก โรสบัด เรื่องราวดำเนินระหว่างช่วงยุคปี เจ็ดสิบ และปัจจุบัน ซึ่งจะนำมาโดยนางเอก ฮงจางมี หญิงสาวโรงงานเย็บผ้า และเป็นพนักงานเสิร์ฟในบาร์ที่มีความฝัน อยากจะเป็นนักร้อง โดยเรื่องนี้ชเวอูชิก รับบทเป็นซุนชอล เพื่อนสนิทของจางมี ที่แอบชอบเธอมานานแล้ว เรื่องราวความรัก ความสัมพันธ์ ความฝันในอดีต กับความจริง ในปัจจุบันของแม่เลี้ยงเดี่ยว ฮงจางมี จะเป็นยังไง สามารถหาดูกันได้นะครับ เรื่องต่อมา พาราไซต์ ชนชั้นปรสิต โดยเรื่องนี้ เป็นการร่วมงานกันอีกครั้งของอูชิก และผู้กำกับบงจุนโฮ เชื่อว่าหลายๆคนจะได้รู้จักชเวอูชิก จากหนังเรื่องนี้กับบทบาท คิมกีอุง หรือครูสอนพิเศษ เควิน ลูกชายคนโตของครอบครัวคิม ครอบครัวยากจน ที่อาศัยอยู่บ้านกึ่งใต้ดินเล็กๆ ก่อนที่เขาจะได้รับคำแนะนำให้ไปทำงานสอนพิเศษ เป็นติวเตอร์ภาษาอังกฤษจากมินฮยอก เพื่อนของเขา ที่บ้านของเศรษฐี ก่อนที่ต่อมากีอุงและครอบครัวคิมจะค่อยๆแนะนำกัน
제 시 카 외동딸 이리온
และหาทางวิธีการต่างๆเพื่อได้มาทำงานในบ้านของเศรษฐีบ้านนี้อย่างแนบเนียน
과 성대 는 모 근
รายละเอียดต่างๆจากภาพยนตร์ โอติ่งขอไม่ spoil ใครที่ยังไม่เคยดูเรื่องนี้ ถือว่าพลาดมากๆ สามารถหารับชมได้ในหลายๆช่องทางเลย ทั้ง NETFLIX และ Viu และ Parasite ยังถือว่าเป็นภาพยนตร์ระดับโลกที่สามารถคว้ารางวัลที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกมาครองได้ ไม่ว่าจะเป็นรางวัลปาล์มทองคำหรือปาล์มดอร์ซึ่งเป็นรางวัลสูงสุดของงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองคานส์ รางวัลลูกโลกทองคำภาพยนตร์ต่างประเทศยอดเยี่ยมจากงานประกาศรางวัล Golden Globe สองพันยี่สิบ รางวัลทีมนักแสดงยอดเยี่ยมจากงานประกาศรางวัล Screen Actors Guild Awards หรือ เอส เอ จี Awards ครั้งที่ ยี่สิบหก รวมถึง สี่ รางวัลออสการ์จาก หก สาขาที่เข้าชิง ได้แก่ Best Original Screenplay Best International Feature Best Director และ Best Picture ซึ่งเป็นรางวัลใหญ่ที่สุดในงาน และภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องในปี สองพันสิบเก้า ที่เขาได้ไปเล่นรับเชิญคือ The Divine Fury ในบทบาทของบาทหลวงชเว ปี สองพันยี่สิบ ชเวอูชิกก็ได้รับบทนำในภาพยนตร์แอคชั่นระทึกขวัญ Time to Hunt ถึงเวลาล่า เกมล่ายืดเวลาตาย ร่วมกับอีเจฮุน อันแจฮง พักจองมิน และพักแฮซู โดยหนังเรื่องนี้ยังได้ไปฉายที่งานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเบอร์ลิน ครั้งที่ เจ็ดสิบ อีกด้วย เรื่องราวของเกาหลีใต้ในโลกจินตนาการที่กำลังเข้าสู่ยุคมืด เศรษฐกิจตกต่ำ ผู้คนอดอยาก ไม่มีงานทำ จากเมืองที่เต็มด้วยแสงสี กลายเป็นสลัมที่เสื่อมโทรม โดยในเรื่องจะนำมาโดยจุนซอก ชายหนุ่มที่เพิ่งออกจากคุกจากคดีลักทรัพย์ เขาต้องการย้ายไปอยู่ที่เมืองชายทะเลประเทศไต้หวัน แต่ก่อนจะไปที่นั่นได้ต้องมีเงิน ซึ่งในเรื่องนี้ค่าเงินวอนได้ไร้ค่าไปแล้ว เขาจึงต้องการเงินสกุลดอลลาร์เท่านั้น จุนซอกจึงได้รวมทีมมืออาชีพที่จะมาปล้นบ่อน ซึ่งนำมาโดยตัวเขา จางโฮ กีฮุน และร่วมมือกับซังซู ที่เป็นพนักงานในบ่อน เมื่อภารกิจสำเร็จทุกคนก็พร้อมจะเดินทางไปต่อ แต่พวกเขากลับถูกตามล่าจากฮันด้วยเหตุผลบางประการ ซึ่งโอติงไม่อยากสปอย สามารถรับชมเรื่องนี้กันได้ทาง NETFLIX และล่าสุดหลังจากห่างหายงานแสดงซีรีส์ไปกว่า สี่ ปี เขาได้กลับมารับงานซีรีส์อีกครั้ง ในซีรีส์ที่ดัดแปลงจากเว็บตูนเรื่อง Our Beloved Summer ร้อนนั้นเรารักกัน ซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้ที่เล่าเรื่องราวของคู่รักที่เลิกลากันไป แต่แล้วจู่ๆภาพยนตร์สารคดีที่ถ่ายทำไว้เมื่อ สิบ ปีที่แล้ว ในสมัยเรียนกลับดังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เรื่องนี้จะนำมาโดยชเวอุง นักเรียนผลการเรียนที่โหล่ของชั้นปี ที่รักอิสระอยากใช้ชีวิตไปวันๆทำอะไรที่อยากทำและรักในการวาดรูป สิบ ปีต่อมา เขาได้กลายเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียง โดยใช้นามปากกาว่าโกโอ อีกด้านหนึ่ง กุกยอนซู สาวผลการเรียนที่หนึ่งของชั้นปี แต่เธอเป็นคนที่เย็นชา และมนุษยสัมพันธ์ไม่ค่อยดีนัก สิบ ปีต่อมา เธอได้กลายเป็นสาวพนักงานบริษัท พี อาร์ ยอนซูและชเวอุงได้ตัดสินใจถ่ายทำสารคดีด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง โดยมีเพื่อนพระเอก คิมจีอุง เป็นโปรดิวเซอร์รายการ และมีเรื่องราวของ เอ็น เจ ไอดอลนักร้องชื่อดัง ที่มาแอบชอบชเวอุงอีกด้วย เรื่องราวความสัมพันธ์ที่ยากจะเข้าใจ เรื่องทั้งหมดจะลงเอยยังไง สามารถรับชมกันได้ทาง NETFLIX และในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ก็เพิ่งจะมีผลงานภาพยนตร์เรื่อง The Policeman's Lineage ภาพยนตร์แอคชั่นที่เพิ่งเข้าฉายเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา โดยเขารับบทเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจชเวมินแจ และภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องที่จะสตรีมผ่าน NETFLIX ในเรื่อง Wonderland ภาพยนตร์แฟนตาซีไซไฟที่นำมาโดยนักแสดงระดับท็อปไม่ว่าจะเป็นแบซูจี จองยูมี พักโบกอม กงยู และนักแสดงสาวฮ่องกง ถังเว่ย รอติดตามกันได้เลย ผลงานอื่นๆที่น่าสนใจ เช่น รายการ Beating Hearts รายการเรียลิตี้ที่เขาได้ใช้ชีวิตเป็นสมาชิกของหน่วยกู้ภัย รายการ Law of the Jungle in Nicaragua รายการ Summer Vacation ร่วมกับจองยูมี และรายการ Yoon Stay ร่วมกับยุนยอจอง อีซอจิน พักซอจุน และจองยูมี ผลงานการไปเล่นมิวสิกวิดีโอ ในปี สองพันสิบสี่ เขาได้ไปเล่นมิวสิกวิดีโอเพลง My Own Story ของ ไอ ยู
쓸쓸하던 그 골목을 당신은 기억하시던 사람만 그대는 나의 모든
ต่อมาในปี สองพันสิบห้า เขาได้เป็นพระเอก เอ็ม วี เพลงเดบิวต์ของ เดซิก ในเพลง Congratulations
시간을 가지자 뜻으로 받아 Congratulations 넌 참 대단해 Congratulations 어쩜 그리고 너만 이렇게 내 곁을 떠나가 그 남자를
ปี สองพันสิบเจ็ด ได้เล่นมิวสิกวิดีโอเพลง That Moment ของอิมซึลอง
집에 가. 사라진 것 같 은 그 마음 아직 날 사랑하잖아
데려다 줄 까?
และได้เล่นมิวสิกวิดีโอเพลงของ เดซิก อีกหนึ่งเพลงคือ You Were Beautiful
사랑한다 말해줬었지 잠들겠어 날 바라봐주던 그 눈빛 다 그 모든 게
นอกจากนี้ก็ยังมีผลงานเพลงด้วย โดยได้ร้องเพลง Some Guys เพลงประกอบซีรีส์ The Boy Next Door ร่วมกับจางกียง เพลง Soju One Glass เพลงประกอบภาพยนตร์ Parasite
눈은 오지 않고 비도 오지 않네. 바싹 메마른 내 발.
และได้ออกซิงเกิลเพลง พุ่ม ร่วมกับ พีคบอย
너 무색한 시간이 흐르고 견딜 수 있던 건 그 시간 속에 네 품처럼 변하지 않는
เรื่องที่ไม่รู้ก็ได้แต่รู้ก็ดีของอูชิก เขาอยู่ในแก๊งกลุ่มเพื่อนสนิทชื่อ อูก้าแฟมิลี่ ซึ่งประกอบไปด้วย วี บี ที เอส พักซอจุน พักฮยองชิก และพีคบอย ทุกคนสนิทกันมากๆ โดยได้ร่วมงานกันบ่อยๆ เช่น วีร้องเพลง Christmas Tree พักซอจุนที่มาเล่นรับเชิญในหนังของอูชิก หรืออูชิกไปแสดงรับเชิญในหนังและซีรีส์ของซอจุน หรือการได้ทำเพลงร่วมกันของอูชิกและพีคบอย พวกเขาทุกคนยังลงรูปด้วยกันบ่อยๆ แซวกันใน ไอ จี และไปเที่ยวด้วยกันอีกด้วยด้วยความที่อยู่แคนาดามาตั้งแต่เด็ก อูชิกจึงสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่ว เขาอยู่กับค่าย เจ วาย พี เป็นเวลากว่า หก ปี ในช่วงปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบแปด ก่อนจะย้ายไปอยู่กับค่าย Management Soup เราสามารถติดตาม Instagram ของชเวอูชิกได้ตามที่ขึ้นอยู่นี้เลย เป็นไงบ้างครับกับผลงานของชเวอูชิก ต้องบอกเลยครับว่าเขาเป็นอีกหนึ่งนักแสดงเจ้าบทบาท และเต็มไปด้วยเสน่ห์ในการแสดงจริงๆ ตอนนี้เราสามารถพูดได้เลยว่า เขาเป็นหนึ่งนักแสดงแถวหน้าของเกาหลีใต้จริงๆ ใครชอบผลงานเรื่องไหน หรืออยากเสริมข้อมูลอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์บอกกันได้ หากมีผิดพลาดอะไร ขออภัยด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ฝากช่องทางการติดตามทุกช่องทางของโอติ่ง และลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ อันยอง
Tell you a million tiny things that you have never known.